สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกเหลืองมงคลกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกเหลืองมงคลของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลย ข้างหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นสีเหลืองขอบทองนะคะเป็นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 35 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่มีลายสีทอง เดี๋ยวเราจะกลับไปอีกด้านหนึ่งคือด้านนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมา 10 เซนติเมตรค่ะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกันค่ะ โดยหยิบออกมา 2 เส้นและเอาด้านสั้นนะคะไว้ด้านหน้า ใช้เส้นที่ 2 ค่ะ คือเส้นนี้คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นถัดไปนะคะ เส้นที่ 3 จะคล้องข้างล่างเส้นที่ 2 แบบนี้ค่ะ เส้นที่ 4 จะนำมาลอดช่องเส้นที่ 1 นะคะ เราจะลอดทางซ้ายมือแบบนี้ จากนั้นก็จะกางริบบิ้นออกค่ะ แล้วเอานิ้วล้วงริบบิ้นเส้นที่ 3 ที่อยู่ข้างนอกให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่ 4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐาน 4 เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น แล้วก็พับริบบิ้นเส้นข้างบนนะคะ เส้นสั้นนะคะ ลงมาข้างล่าง เส้นขวามือค่ะ พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือนี้เราจะนำมาลอดช่องตรงนี้เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ นี่นะคะ พอทำได้แบบนี้แล้ว เราก็จะพลิกริบบิ้นมาด้านนี้ ให้ดูเส้นที่สั้นๆทั้ง 4 ด้านนะคะ เราจะนำมาลอดช่องแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ลอดไปตามช่องค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง 4 ด้าน พอทำครบทั้ง 4 ด้านแล้วนะคะ เราจะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้เพื่อเริ่มต้นการทำดอกไม้กันค่ะ จะเริ่มจากเส้นข้างบนเป็นเส้นแรก พับริบบิ้นมาข้างหน้านะคะ แล้วโค้งปลายในลักษณะแบบนี้ จากนั้นใช้ปลายของเขาค่ะ เสียบเข้ากับช่องด้านข้าง คือช่องนี้นะคะ แล้วปลายก็จะไปโผล่ข้างบน หรือตรงกลางอะค่ะ เราก็ดึงจะได้ปลายแหลมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ แบบเดิมแบบเดียวกันไปให้ครบทั้ง 4 ด้าน พอเราทำครบทั้ง4ด้านริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำเกสรโดยจะเริ่มหยิบริบบิ้นคือจะใช้เส้นริบบิ้นซ้ายมือล่างนะคะเราจะหยิบเป็นเส้นที่1นะคะ ต่อไปค่ะหยิบเส้นที่2คือเส้นนี้ทับเส้นที่1นี่นะคะเส้นที่3ค่ะเอามาทับเส้นที่2และเส้นที่4นำมาทับเส้นที่3ค่ะ จะทำลักษณะนี้นะคะแล้วทำมือขวาให้เป็นแบบนี้จับเข้าไปที่ริบบิ้นแล้วม้วนริบบิ้นให้ได้1รอบค่ะแล้วใช้นิ้วโป้งซ้ายค่ะประคองตรงกลางไว้ด้วย เราจะหมุนได้1รอบแล้วนะคะทีนี้จะทำตัวเกสรด้านใน ใช้ริบบิ้นเส้นในสุดค่ะโค้งริบบิ้นในลักษณะนี้แล้วเสียบเข้าไป ที่ช่องตรงกลางนะคะ แล้วดึงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทรงเขาจะสูงๆหน่อยเส้นถัดไปเส้นที่2เสียบไปค่ะ เราจะทำถัดไปอย่างนี้นะคะ นี่ก็เส้นที่3ค่ะ และก็เส้นที่4พอได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็ดึงให้เท่าๆกันค่ะ เกสรของเรานะคะจะเป็นเกสรทรงสูงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวทำกลีบด้านนอกกันโดยใช้เส้นข้างบนซ้ายมือ พับไปด้านหลังนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ ข้ามตรงที่เป็นสามเหลี่ยม1ช่อง แล้วมาเสียบเข้ากับช่องสามเหลี่ยมอันนี้นะคะโดยโค้งริบบิ้น ในลักษณะนี้ แล้วก็ดึงค่ะทีนี้ก็ปล่อยไว้หลวมๆก่อน เหมือนเดิมนะคะพับไปด้านหลังข้ามสามเหลี่ยม1ช่อง นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้น ในลักษณะนี้เสียบเข้าไปค่ะ ยังไม่ต้องดึงแรงนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดอีกทีหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ให้ดูด้วยว่า ไอตัวปลายของริบบิ้นนะคะ ให้เขาทะลุลงมาข้างล่างนะคะบางทีปลายริบบิ้นอาจจะไปโผล่อีกซอกหนึ่งค่ะ นะคะไปด้านหลังแล้วก็คว่ำ ปลายริบบิ้นอย่างนี้แล้วก็เสียบเข้ากับช่องถัดไป นะคะ ต่อไปเส้นที่4นะคะ บิดไปด้านหลังแล้วโค้งปลายริบบิ้นแบบนี้ ทีนี้ตัวที่เราจะเสียบเราต้องดึง กลีบ แรกอะค่ะ ขยับนิดนึง เราจะได้เห็นช่องค่ะ ทีนี้เราก็มาดึง แล้วก็มาจัด ตัว กลีบด้านนอกค่ะ เขาจะหุ้มเกสรอีกทีหนึ่ง จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดึงเข้าไปค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ บางทีอาจจะสับสนนะคะ เส้นของเขาจะอยู่อีกเส้นหนึ่ง นี่ค่ะ เส้นของเขาอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เราก็ดึงให้เขาสวยงามเท่าๆกันค่ะ พอสวยงามเท่ากันแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะตกแต่งกลีบด้านนอกค่ะ โดยจะตกแต่งเป็นกลีบกลมๆนะคะ ตามสไตล์ของเรา ถ้าเกิดใครชอบที่เป็นแบบกรรไกรซิกแซก แบบนั้นก็สวยมากเลยค่ะ แต่เผอิญเราไม่มี เราก็ใช้วิธีทำกลีบที่เป็น โค้งมนกลมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดไปทั้ง4ด้านให้สวยงามค่ะ แล้วเราก็ได้ดอกเหลืองมงคลแล้วนะคะ กลีบข้างนอกก็จะคล้ายๆกับรูปหัวใจเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ